ก็ปัจจุบันนี้ท่าน ไปอยู่วัดอื่นใช่ไหมครับ
พรรษาที่ผ่านมาเนี่ยอยู่ที่อื่นไม่ได้อยู่ที่วัดอ่ะ โยมคืออาตมาอยู่ตามป่าตามเขามาเพราะว่ามันอยู่ร่วมกับ
อยู่รูปเดียวเหรอครับ
ไม่อยู่รูปเดียวแต่ว่ามีแม่ขาวแม่ชีแล้วก็มีโยมที่เขามาอยู่ด้วย5-6 คน แต่พระเนี่ยมีแค่อาตมาเพราะว่าพระรูปอื่นที่เขาบอกว่าจะมาอยู่ด้วยจะมาปฏิบัติด้วยแต่พอเขามาอยู่แล้วเขาอยู่ไม่ได้อ่ะมันด้วยความที่ว่าไม่มีเรื่องปัจจัยเงินทองพอเขายังติดเรื่อง บุหรี่เรื่องกาแฟอะไรพวกนี้แล้วเขาไม่มีปัจจัยที่จะซื้อตรงนี้เขาก็เลยอยู่ด้วยไม่ได้
อ๋อ
อาตมาก็เลยอยู่รูปเดียวทีนี้เนี่ยมันคาใจอยู่ตรงนี้ก็ในเมื่อในพระวินัยเขาก็มีบอกว่าถ้าเราเนี่ยพระวินัยเราก็รู้อันไหนคืออาบัติอันไหนไม่อาบัติ
ครับ ครับ
พวกนี้เราก็ศึกษา มาพอสมควรนะก็เลยคิดว่านั่นได้แล้วก็ขออนุญาตครูบาอาจารย์แล้วตอนนี้อาตมามาอุปถากครูบาอาจารย์คือว่าพอออกพรรษาแล้วมีเวลาก็จะมาอุปถากก็จะมาอยู่กับท่านประมาณอาทิตย์หนึ่งอย่างเงี้ยทุกครั้งที่มีเวลาก็จะมาแวะมาหาแล้วก็มาดูแลมาทำโน่นทำนี่ให้ไม่ได้ทิ้ง
ครับ ครับ แล้วพรรษาที่ผ่านมานี่ท่านไม่ได้อยู่อาวาสเหรอครับไม่ได้อยู่วัดเหรอครับ
โยมคิดว่า ไม่ได้อยู่วัดแต่เป็นสำนักเป็นป่าช้าที่โยมบนเขาเขา ถวายให้มาแล้วอาตมาไปอยู่แต่ทีนี้มันโดนพายุแล้วมันพัดคือกุฏิอะไรมันพังไปหมดเลยมันอยู่ไม่ได้ก็เลย ต้องออกมา
แล้วปวารณาพรรษายังไงอะครับ
แต่ทีเนี้ย อ๋อก็เอาเขตเป็นเขตคือเราทำเป็นเขตขึ้นมาแล้วก็ภาวนาว่าจะอยู่ในนั้นไงตั้งเป็นเขตขึ้นมาเขตของป่าช้าเนี่ย
อ๋อ ครับมันก็ ถามว่ามันผิดไหมมันก็ผิดโดยหลักพระวินัยในการถือนิสัยกับอุปัชฌาย์อาจารย์ เพราะว่าในพรรษาแรกอะครับมันเป็นเรื่องของนวกะจริงๆเนี่ยท่านสามารถไปวิเวกหลีกเล้น
เนี่ย ทีเนี้ย
ตามวัดที่เป็นวัดป่าวัดเขาโดยไปถือนิสัยกับครูบาอาจารย์ที่มีความสงบงบเงียบหรือวิเวกเนี่ยได้ครับ แต่พอเวลาไปอยู่เองคนเดียวปุ๊บเนี่ยครับมันก็ผิดหลักธรรมหลักวินัยที่พระพุทธเจ้าบอกว่าต้องถือนิสัยกับครูอาจารย์อย่างน้อย5 ปี มันก็จะผิดในเรื่องหลักตรงนี้ไป
พอดีไปอ่านเจอในหนังสือของ ท่านพุทธทาสที่บอกว่าภิกษุทั้งหลายภิกษุผู้ประกอบด้วยเหตุ5อย่างเป็นผู้ที่ยังไม่ควรได้รับการปล่อยออกจากหมู่ ที่ว่า5อย่างที่ว่าถ้ายังไม่รู้จักพอด้วยจีวรไม่รู้จักพอด้วยอาหารเนี่ย ไม่รู้จักพอด้วยที่อยู่อาศัยแต่พรรษาแรกอาตมาอยู่กับพระอุปัชฌาย์อยู่นะแต่ว่าหลังจากพรรษาแรกไปแล้วก็คือขออนุญาตเขาออกมา
ครับนั่นแหละครับ
แล้วก็ แล้ว
เหตุห้าอย่างรวมมันจะมีอีกอย่างหนึ่งก็คือ เหตุห้าอย่างนี้ยังไงสุดท้ายแล้วก็ต้องนวกะครับ ยังไงก็ต้อง5 ปีแต่ถ้าพ้นจาก5ปีไปแล้วยังไม่พ้นจาก5องค์ประกอบเมื่อกี้นี้ต้องต่อในการอยู่กับครูบาอาจารย์ต่อไปก็ยังไม่ถือว่าพ้นนิสัยครับ
อืม อืม
พรรษาที่6แต่ยังมีเหตุ5อย่างนั้นอยู่ก็ยังต้องเป็นนวกะอยู่ครับ แต่ถ้าโดยพื้นฐานคือ5พรรษาถ้าพ้นจากไอ้5เรื่องเมื่อกี้นี้ได้แล้วสามารถพ้นจากนิสัยได้เลยครับแต่ถ้าอุปัชฌาย์อาจารย์เห็นว่า5พรรษายังไม่พอยังเป็นผู้มีความโง่เง่ายังเป็นผู้ไม่มีความรู้ความสามารถในการที่จะอยู่กับตัวเองได้อยู่คนเดียวได้ยังมีกิเลสตัณหาครอบงำอยู่ยังไม่นับว่าพ้นนิสัยครับจะต้องต่อออกไปอีก7ปี8ปี10ปีก็ยังเรียกว่าเป็นผู้ใหม่อยู่ผู้ยังต้องทำการศึกษาอยู่ครับ
อ๋อ อืม
ดังนั้นสุดท้ายแล้วมันก็กลับมาที่เดิมครับ5พรรษายังไงก็ต้องมีตัวนี้ครับขาดไม่ได้แม้จะย้ายวัดนะครับพ้นจากอุปัชฌาย์อาจารย์รูปนี้ก็ต้องไปหาอุปัชฌาย์อาจารย์รูปใหม่ครับอันนี้เลี่ยงไม่ได้
เพราะว่า อ๋อ
ใช่ครับ
สาธุสาธุ เพราะว่าอาตมาคิดว่าถ้าไม่ออกมาอย่างเงี้ยการปฏิบัติมันจะเนิ่นช้ามากอ่ะ
เข้าใจครับเข้าใจผมเข้าใจท่านเลยครับแต่ว่า ท่านอาจจะเลือกวัดที่เป็นวัดป่าจริงๆปฏิบัติจริงๆที่ไม่ขวนขวายกับกิจการงานซึ่งวัดป่ามีเยอะมากเลยครับแล้วหลังจากนั้นเนี่ยครับท่านทิ้งอาจจะทิ้งที่นี่ไว้ก่อนแล้วไปขออยู่กับอุปัชฌาย์อาจารย์ที่เป็นวัดป่าวัดเขาที่ปฏิบัติทำความเพียรเผากิเลสจริงๆไปขอถือนิสัยอยู่กับท่านเพื่อศึกษาเล่าเรียนหลักคำสอนพระพุทธเจ้าหลังจากนั้นแล้วเนี่ยครบแล้ว5ปีท่านค่อยออกมาวิเวกหลีกเร้นในสถานที่อันควรตามฐานะหน้าที่ของท่านเองก็ได้ครับอันนี้ก็จะไม่มีธรรมวินัยแตะต้องท่านได้
อ๋อ อ๋อสาธุสาธุ
ครับและอีกอย่างหนึ่งท่านอยู่รูปเดียวอย่างนี้ท่านท่องปาฏิโมกข์เองได้ไหมครับ
อ๋อปาฏิโมกข์นี่คือเราศึกษาแล้วก็อ่าน ในพระไตรปิฎกนั่นแหละแต่ทีนี้เนี่ยพอการลงพระปาฏิโมกข์เนี่ยพอออกพรรษาแล้วก็มาที่วัดที่ครูบาอาจารย์เนี่ยเขาก็มีลงนะเขาไม่ได้ลงเฉพาะในพรรษาก็มีลงก็คือมาร่วมกับเขาเราเดินทางมาร่วมกับเขา
ครับ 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 และในช่วงเข้าพรรษาล่ะครับ
ช่วงเข้าพรรษานี่ในพระวินัยก็มีบอกว่าถ้าอยู่ไม่ถึงสี่รูปก็ไม่ต้องลงใช่ไหม ก็ได้ใช่ไหม
ใช่ครับแต่นั่นต้องอยู่ในบริบทของการที่เป็นพระที่ มีการท่องจำปาฏิโมกข์ได้คล่องปากขึ้นใจครับ ดังนั้นถ้าจะอยู่รูปเดียวต้องรู้ปาฏิโมกข์ครับถ้าไม่รู้ปาฏิโมกข์อยู่รูปเดียวไม่ได้ครับ
อันนั้นก็
ไม่เกี่ยวกับการสวดหรือไม่สวดครับแต่ต้องรู้รู้หมายความว่าต้องท่องได้ขึ้นใจ
ปาฏิโมกข์ โยมปาฏิโมกข์ภาษาบาลีอาตมาไม่ได้อะแต่ถ้าพระวินัยอะพอได้อย่างพวก ปาราชิกสี่สังฆาทิเศษ13อนิยต2คืออาตมาบวชตั้งแต่ตอนเป็นเณรมานะ
ครับ
ตอนเป็นเณรอาตมาได้นะทำเอก
ต้องท่อง ครับต้องท่องได้ครับไม่ใช่แค่รู้ครับต้องท่องได้ พระพุทธเจ้าเนี่ยบัญญัติชัดเจนเรื่องพระภิกษุที่จะไปวิเวกอยู่รูปเดียวอะครับต้องท่องปาฏิโมกข์ได้แม้จะไม่ท่องก็ตามนะครับแต่ต้องท่องได้ อันนี้เป็นเรื่องสำคัญและความเป็นจริงแล้วเนี่ยพระภิกษุผู้บวชใหม่ใน5 ปีแรกควรแก่การท่องปาฏิโมกข์ให้ได้ พระพุทธเจ้าบัญญัติเรื่องนี้ละเอียดละออมากเพราะเป็นเรื่องโดยตรงต่อการที่จะต้องปฏิบัติตามกิจข้อวัดปฏิบัติให้ถูกต้องถ้าท่องไม่ได้ก็จะมีโอกาสในการ เขาเรียกอะไรนะครับจะมีโอกาสในการที่จะปฏิบัติตามหลักคำสอนได้ไม่ครบถ้วนตามที่พระพุทธเจ้าบัญญัติ
คำว่าท่องปาฏิโมกข์ในที่โยมเบียร์ว่าหมายถึงว่า
ครับ
ต้องท่องเป็นภาษาบาลีนะเหรอ
ก็ไม่จำเป็นต้องเป็นบาลีก็ได้ครับท่องเป็นภาษาไทยก็ได้ครับแต่ต้องไล่ลำดับภาษาได้ครับไล่ลำดับไปเลยว่ามีอะไรบ้างแต่ละข้อมีอะไรบ้างเป็นอะไรบ้าง
อ๋อ อ๋อ อ๋อ
อย่างนี้ครับ
อ๋อเพราะว่าเวลาไป
ใช่มันมีหลายเรื่องมากเลยครับ
เพราะว่าไปลงพระปาฏิโมกข์ <laughs> เห็นเขาสวดกันแล้วเพราะว่าพระที่เขาไปนั่งเขาส่วนมากก็ไปนั่งหลับกัน
ใช่โดยปกติมันจะเป็นอย่างนั้นแหละครับแต่ก็ต้องรักษาภาษาเดิมไว้ครับโดยมากวัดเวลาสวดก็ต้องรักษาภาษาเดิมไว้ก็คือปฏิโมกข์พระพุทธเจ้าเนี่ยเรื่องของการทำสังฆกรรมจำเป็นต้องใช้ภาษาบาลีเพราะพระพุทธเจ้าเนี่ยบัญญัติเรื่องการทำสังฆกรรมทุกสังฆกรรมต้องกลับไปที่ภาษาเดิมแต่การศึกษาเล่าเรียนในหลักคำสอนพระพุทธเจ้าใช้ภาษาในถิ่นของตนเองได้เลยครับ
<laughs> อ๋อสาธุสาธุ
แต่ทุกอันที่เป็นสังฆกรรมต้องสวดบาลี
อื ม
ต้องใช้รากศัพท์เดิมในการสวด ดังนั้นเราจึงเห็นว่าการบวชเนี่ยเราจะไม่ใช้ภาษาไทยในการทำสังฆกรรมเราจะใช้บาลีทั้งหมดแต่สามารถแปลภาษาไทยออกมาได้แต่ต้องรักษาภาษาบาลีไว้ เฉพาะเวลาทำสังฆกรรมนะครับแต่เวลาเทศสอนในการศึกษาการปฏิบัติสมถะวิปัสสนาใช้ภาษาพื้นฐานเดิมของบริบทของสังคมนั้นได้เลยครับ
อ๋อ
แต่สุดท้ายแล้วท่านควรจะไปรักษาไปถือนิสัยครับ เพราะว่าสุดท้ายแล้วเนี่ยวันหนึ่งข้างหน้าถ้าเกิดว่าท่านปฏิบัติธรรมแล้วครับแล้วรู้สึกว่าเราอยากจะอบรมสั่งสอนอยากจะสอนสมถะวิปัสสนาแก่ฆราวาสญาติโยมเราจะพูดได้ไม่เต็มปากครับว่าเราต้องปฏิบัติตามหลักคำสอนเพราะสุดท้ายแล้วเราก็ยังไม่ได้ปฏิบัติตามหลักคำสอน
มันก็พอได้อะคุณโยมก็คือพอสอนโยมได้แต่ว่าอาตมาสอนเฉพาะคือเราก้าวเริ่มก้าวไปก้าวแรกก้าวสองเราก็สอนตามที่เราปฏิบัติอาตมาไม่ได้ไปสอนสมาธิ
ครับ
ฌาน7ฌาน8หรือ สมาบัติหรือสัญญาเวทิตานิโรธไม่ไปพูดถึงพวกนั้นอาตมาจะสอนแค่เบื้องต้นก็คือมาสอนอริยสัจสี่มาสอนปฏิจจสมุปบาทมาสอนอริยมรรคแปดคือสอนเบื้องต้นพวกนี้ให้โยมเขา
ครับเข้าใจครับ ครับ
หลุดให้หลุดพ้นจากความทุกข์ออกจากความโกรธความโลภความหลงให้ได้ก่อนเพราะว่า
ดีครับเป็นเรื่องดีครับ
ทุกวันนี้ เห็นโยมที่เขาพยายามขวนขวายไปวัดโน้นวัดนี้ก็คือพากันไปนั่งสมาธิแต่พอเขากลับมาบ้าน เขาก็มีอารมณ์โกรธก็ยังอยู่เหมือนเดิมความทุกข์เขาก็มีอยู่เหมือนเดิม
ครับเรื่องนี้ผมไม่ติดเลยครับท่านทำผมอนุโมทนาเป็นเรื่องที่ดีมากๆเลยแต่ที่จะดีกว่านั้นคือเราควรจะต้องรักษาพระวินัยครับเพราะเวลาเราพูดกับใครว่าเราต้องปฏิบัติตามหลักคำสอนพระพุทธเจ้าแต่ตัวเรากลับปฏิบัติตามหลักคำสอนพระพุทธเจ้าไม่ได้มันจะไม่มีน้ำหนักหรือกำลังเพียงพอในการบอกสอนคนอื่นครับ
อ่า อ่า
เหมือนผมอย่างเงี้ยผมอยู่ในฐานะฆราวาสผมยังสามารถสอนธรรมได้แต่เมื่อวันหนึ่งผมไปอยู่ในฐานะของพระภิกษุผมก็ต้องยุติการสอนธรรมะ
อืม
เพื่อรักษาพระวินัยในช่วง5 ปีแรกคือการถือนิสัยอยู่กับครูอุปัชฌาย์อาจารย์ และในช่วง5 พรรษาแรกถ้าเรายังเป็นผู้ใหม่อยู่อย่างเงี้ยครับพระเจ้ายังไม่ให้พูดถ้าเรายังไม่เป็นผู้บรรลุธรรม
อ้าว
ยังไม่ให้พูดครับแม้เราจะบรรลุธรรมแล้วแต่ถ้าครูอุปัชฌาย์อาจารย์ยังเห็นว่าไม่อนุญาตเราก็พูดไม่ได้ครับ
แล้ว อ๋ออันนี้พระอุปัชฌาย์คือท่านอนุญาตแล้วก็มาหาท่านตลอดเราก็มาทบทวนให้ท่านดูว่าเวลาผมสอนโยมผมจะเทศไปอย่างนี้อย่างนี้นะท่านก็จะบอกว่าถูกต้องแล้วแบบเนี้ยถูกต้องอ่า
ได้ครับ ท่านทำได้ครับ แต่มันติดเรื่องเดียวครับเรื่องที่ท่านเนี่ยไม่ถือนิสัยครับ
อ่า อ่า
มันติดเรื่องนี้เลยครับคือถ้าท่านอยู่วัดแล้วครูบาอาจารย์อนุญาตให้ท่านพูดในวัดอันนี้ไม่ผิดเลยครับได้เลยเต็มที่เลยเพราะท่านยังอยู่นิสัยกับครูบาอาจารย์แต่ตอนเนี้ยครับท่านออกนิสัยมาวิเวกหลีกเล้นอยู่ผู้เดียวอันเนี้ยมันไม่ได้ถือนิสัยครับ
โยมคือ
การถือนิสัยต้องอยู่กับครูอุปัชฌาย์ในอาวาสเดียวกันแต่เนี้ยมันนอกอาวาสแล้วครับ
แล้ว อาตมาคิดว่าครูบาอาจารย์ของอาตมาก็คือ พระพุทธเจ้าพระไตรปิฎกที่โหลดออกมาเนี่ยคือมันอ่านจะอ่านตั้ง5 ปี10 ปีมันก็ไม่หมดแต่โยมก็พยายามศึกษาแต่ในนั้น
ถูกต้องครับถูกต้องครับแต่สุดท้ายก็ต้องมีครูอาจารย์ครับที่เป็นพระภิกษุไม่ใช่ตำราครับ เพราะว่าพระวินัยบอกต้องมีผู้เป็นครูบาอาจารย์ที่เป็นอุปัชฌาย์และอาจารย์นั่นหมายความว่าต้องเป็นตัวบุคคลครับ
อืม แล้วอย่างเงี้ยโยมถามอีกข้อหนึ่งมันอาจจะ
ครับครับ
ยาวสักนิดหนึ่งจากการที่ตัวเอง
ครับ
<coughs> บวชเข้ามาแล้วพยายามที่มาภาวนาด้วยการนั่งสมาธิแต่เอ๊ะทำไมเวทนาเรามันเกิดมันเหมือนกับจะไปทางนี้ไม่ได้เราก็เลยมาศึกษาธรรมโดยที่ว่า ฟังธรรมะตลอดแทบจะ24 ชั่วโมงเลยคือไม่ว่าจะเข้าห้องน้ำไม่ว่าจะทำอะไรเราเปิดธรรมะกอกหูตลอดจนมาหลังๆนี่
ครับ
ไม่ว่าเราจะนั่งหย่อนขาหรือทำอะไรเราจะฟังเพื่ออะไรทีแรกอาตมาคิดว่าฟังเพื่อที่ว่าจะได้ไปสอนโยมให้ได้
ครับ
มันก็เลยใจเราเนี่ยก็เลยไปจดจ่ออยู่กับธรรมะแต่ละคำที่เขาสอนมาเพื่อที่ว่าจะพยายามจำให้ได้มันก็เลยเกิดเรียกว่าสมาธิเรียกว่าเราไม่หลุดไปคิดอย่างอื่นเลย
ครับ
พอทำแบบนี้อยู่ประมาณ2 พรรษาเนี่ยสิ่งที่มันเกิดขึ้นทำไมอาตมาไม่มีอาการง่วงนอนเรียกว่านิวรณ์ห้ามันดับไปอ่ะ
ครับ ครับ
อันนี้อาตมาก็มาสงสัยตัวเองว่า มันใช่ไหมอ่ะ มันแค่เพิ่งจะ2-3 พรรษา ก็เลยยังสงสัยอยู่
พรรษามันไม่เกี่ยวหรอกครับถ้าปฏิบัติได้ก็คือได้ครับถ้าปฏิบัติได้ก็คือได้ครับแค่นั้นเลย
แต่ตอน นี้ไม่ได้โหยหาแล้วนะโยมเบียร์คือ
ครับ
ตอนพรรษาแรกๆยังคิดว่าทำยังไงจะได้นิพพาน
ครับ
ทำยังไงจะได้นิพพานพยายามคิดอยู่ว่าตัวเองถึงขั้นไหนแล้วนะถึงขั้นไหนแล้วนะแต่เมื่อมาถึงระยะจุดหนึ่งแล้วมันไม่ปรารถนาพวกนั้นแล้วก็คือเฉย
ครับ ดีครับ ดีแล้ว อนุโมทนาเลยครับก็ปฏิบัติไปครับแต่ถ้าเป็นไปได้กลับไปเข้านิสัยครับแล้วก็หรืออาจจะขอนิสัยจากครูบาอาจารย์ในละแวกนั้นก็ได้ครับไปขอนิสัยอยู่กับท่าน เราจะวิเวกหลีกเร้นแยกออกมาอย่างผมขอนิดเดียวเลยครับ
ๆอ๋อ
ช่วงเข้าพรรษา
อืม
แค่3 เดือนเองครับท่านต้องกลับไปอยู่นิสัย เมื่อกลับไปอยู่นิสัย3 เดือนเราจะได้อานิสงส์กฐินครับเมื่อได้อานิสงส์กฐินนะครับไม่จำเป็นต้องลาครูบาอาจารย์ก็ได้สามารถไปเที่ยววิเวกหลีกเร้นเพราะเป็นอานิสงส์กฐินหลังจากนั้นกลับมาเข้าพรรษาครับแล้วก็มาอยู่ในอาวาสนั้นเพื่อปฏิบัติตาม อยู่นิสัยกับครูบาอาจารย์อย่างนี้ก็ทำได้ครับ
โยมเอ้ยเขาจะหมั่นไส้เอาไอ้เรามาประพฤติปฏิบัติแบบว่าไม่รับปัจจัยเงินทองไม่ออกกิจนิมนต์ในเนี้ยเขามันอยู่ร่วมกับรูปอื่นเขาไม่ได้
ไม่เป็นไรครับเรื่องของเขาครับไม่เกี่ยวกับเราครับสมัยก่อนผมก็เคยทำมาก่อนครับไม่จำเป็นรับเงินรับทองเราไม่รับกิจนิมนต์ก็ตัดออกไปเลยครับเราก็อยู่วิเวกหลีกเร้นของเราทำได้ครับแค่3
นะ
เดือนครับไม่ใช่ปัญหา
สาธุสาธุโยม